你做什么？
涂药。
不用了，我自己来就行了。
别乱动，药物有渗透性，光涂表面效果不好。如果乱动导致毛细血管破裂的话，肿得更厉害。
我这个不严重，喷上就行，我自己揉吧。
叶哲涵。
嗯。
对不起，没忍住。那天晚上你的问题，你还没有回答我。
是什么问题啊？
เชิญชิมกันได้ค่ะ คุณผู้ชาย ลองชิมดูได้ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ทุกครั้งที่เห็นดูแตกต่างตลอดเลย
ไอศครีมโคนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ คุณผู้หญิง
หมับเข้าให้
โคนหวานพิเศษ
หมับอีกรอบ
จือหาน ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไอศครีมโคนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเดินผ่านไปมาอย่าพลาดนะคะ
คราวนี้แสดงบทไหนอีก
คุณลูกค้าที่รักลองชิมไอศครีมโคนหวานเนื้อแน่นไร้เทียมทานของเราดูไหมคะ
ฉันจะให้เธอไปกินข้าวกับแม่ฉัน
ไม่ไป ปล่อยฉันนะ
เธอยังไม่ตอบฉันเลยนะ
พวกเรากำลังทำตามกฎ3ข้อไม่ติดต่อกับคนรอบตัวนาย
แสดงเป็นแฟนอีกครั้งเงื่อนไขคุยกันได้
คนอย่างนายนี่มันเรื่องเยอะอารมณ์ร้ายการบริการหลังการขายยุ่งยากถูกฉันขึ้นบัญชีดำไปนานแล้ว ปล่อยนะ ขอโทษ
เอ้า
เอาไปไหนอ่ะ
เย่เจินหาน ตอนนี้มีเวลาแล้วใช่ไหม
ฉันมีธุระไม่มีเวลาหรอก
ฉันมีเรื่องคุยกับเธอ
คืนวันนั้นฉันว่าฉันพูดชัดมากแล้วนะ พวกเราแยกย้ายกันกลับไปใช้ชีวิตมันดีกับทั้งสองฝ่าย
ไม่ดี ถ้าอยากกลับก็กลับได้เหรอ
ฉันมีธุระต้องรีบไปแล้ว
งั้นฉันไปส่ง ยังไงคุยกันบนรถก็ได้นี่
ฉัน ไม่มีอะไรจะพูด นายปล่อยฉันเถอะ
เธอไม่มีแต่ฉันมี
กูเหยียนลั่วนายบ้าไปแล้ว
เธอทำให้ฉันเป็นบ้านะ
ฉันกูเหยียนลั่วทำไมนายทำแบบนี้เราปล่อยฉันลงนะปล่อยฉันปล่อยสิ นายทำฉันเจ็บนะ
เข้าไป
ปล่อยฉันออกไปนะ เปิดยังไงเนี่ย กูเหยียนลั่วนาย กูเหยียนลั่วอย่าคิดว่าตัวเองหล่อแล้วจะทำอะไรก็ได้นะฉัน
งั้นเธอก็คาดเองก็แล้วกันนะ เชิญสนุกต่อเลย
ไหนๆก็พาแฟนมาด้วยแล้วทำไม พวกพี่สองคนไม่ไปเต้นรำกันล่ะ
จริงด้วยจริงด้วย
จริงด้วยจริงด้วยเต้นรำกัน
เต้นรำกันเต้นรำกันเต้นรำกันนะ
เต้นรำกันเต้นรำหน่อยเต้นหน่อยนะ
มาปรบมือปรบมือ
ปรบมือค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
งานใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะ
ถ้าเป็นตัวประกอบงิ้วไม่ใช่เหรอ
เลยเลย รอชมรอชม
เฮ้ย
จะล้มจะล้ม
ล่วง
ขอโทษค่ะ
ตั้งใจหน่อยสิ
อ่อนละทวยเลย หา
ถ้างั้น ถ้าฉันเต้นรำตามนายได้จนจบ ก็ให้ผ่อนจ่าย ได้แล้วใช่ไหม
เต้นให้ดีก่อนค่อยพูด
ถ้างั้น นายห้ามเปลี่ยนใจนะ นาย รอแป๊บนะ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมโอ้โห
โอ้โ
สุดยอดสุดยอด
ว้าว
สวยงามมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห
สวยงาม
สวยสวยเก๋
เปลี่ยนทรงผมยอดเลย
ลุกของร้านไหนอ่ะอยากไปทำบ้าง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โอ้เยี่ยม สวยสวยสุดยอดสุดยอดโอ้โห งดงามจริงๆ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สวยสดงดงาม โอ้โห สวยงาม
หวานแหวว
จูบเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมไปเลย
จูบเลย จูบเลย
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 จูบเลย จูบเลย จูบเลย
จูบเลย
จูบเลย
จูบ
เลย
เยี่ยมยอดมากเลย ช้าหน่อยช้า
พี่ต้องดูแลพี่เขาให้ดี
ช้านะ
เข้าใจไหม
ช้าช้าช้า
พี่ต้องดูแลเขาให้ดีเขาดื่มเยอะแล้วถอดแล้ว
รองเท้าเธอสกปรกสกปรกไหมน่ะนี่
ฮะ
นายจับมือฉันทำไม
คิดว่าอยากจับเลย
นาย ความสัมพันธ์นายกับมู่เจ๋อได้ขนาดนี้พวกนายคงไม่ใช่ <gasps> นายไม่ชอบผู้หญิง
ฉันขอเตือนว่าเธออย่าเยอะเกินไปไม่งั้นข้อตกลง
ตอนนี้ฉันเป็นคนที่รู้ความลับของนาย นายระวังเอาไว้จะดีกว่า
ซื่อวันเธอถาม
ฉัน
แม่
แม่ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยทั้งนั้นนะเพราะเธอทำต่อได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ต่อได้เลยจ้ะโอ้
โอ๊ย ขอโทษที่ฉัน มึนหัว
เมาแล้วทำตามใจได้งั้นเหรอ
ฮะ อะไรนะ ลึกคนจริงๆเลย